เจ๊งทั้งพัง ชีช้ำละคง 16 ปี 16 เดือนรัฐประหารโทษเอ๋ยช่างสั้นไม่ยั่งยืนทหารถือปืนต้องคืนต้องคง ไปฟังต่อใน YouTube นะครับ ไกลเกินกลับไปนับหนึ่ง จุดภาพซึ้งของเพื่อนรักเป็นสักขี ตีนก็ย่ำมาเยี่ยงมีเพียงมีแต่ทุกย่ำก็เสรีจนตื่นตา
แต่สิ่งที่เราจะก้าวต่อไปก็คือว่าเราจะรวมกันเพื่อที่จะบอกว่า Prachatai ใหม่สร้างได้ โดยที่คสช.คุณดูแล้วกัน คุณทำมาแล้วนะครับคุณทำมาแล้ว1 ปี 4 เดือน วันนี้หลังจากนี้เราจะขอทำต่อไปบ้าง เราจะขอ โอกาสให้เราได้ เสนอว่าทางออกในการแก้ปัญหาที่บอกว่าปองดองนั้นเป็นยังไง เพราะว่าวิธีการปองดองของคุณนั้นก็คือว่าพอพวกผมออกมาคุณจับผมติดคุก พอกำนันออกมาศึกออกมาคุณไปนั่งฟังกันเต็มห้องประชุมเลย แล้วมีการสวนแทนด้วยเสไกอูบอกว่าทางกำนันสุเทพบอกขออนุญาตแล้วว่าวันนี้ไม่ได้มาเคลื่อนไหวทางการเมือง
ไม่นานลูกพี่จะมาจะไปซุปมาแต่พบแม่ เพลงนี้นะครับก็ขอมอบให้กับผู้ที่ไปสู้เพื่อ Prachatai ในต่างแดนและสักวันหนึ่งเราจะได้กลับมาแผ่นดินแม่ในวันที่มี Prachatai ด้วยกันใช่ไหมครับ ในวันนั้นเราจะมาพบแผ่นดินแม่และอยู่กับ Prachatai ด้วยกันหวังว่าวันนั้นคงจะมา ในไม่ช้านี้นะครับ